ดีต้อนรับสู่รายการสาระคละเดิร์ทใน อี พี ที่ สิบสอง นะครับ วันนี้เราก็เดินทางมาหาเกร็ดความรู้นะครับ ความรู้ดีๆ เริ่มต้นปีกันแบบเฉียบๆกันไปเลยนะครับ วันนี้นะครับที่เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของช่วงล่างนะครับ ว่าช่วงล่างแบบไหนที่ว่า work ที่ว่าดี วันนี้เรามีคำตอบครับ และเราก็ยังอยู่กันที่เดิมกับโค้ชคนดีคนเดิมนะครับ โค้ชพี่เล่นั่นเองนะครับพี่เล่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่
แล้วก็รบกวนสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะครับ ซึ่งวันนี้หัวข้อของเรานั่นก็คือเรื่องของการ set up ช่วงล่างมีประเภทอย่างไรบ้าง และมีจุดสังเกตในการตั้งค่า setting ต่างๆ อย่างไรบ้าง มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยครับ เรามาพูดกันถึงเรื่องรถ Enduro หรือ Motocross ที่สามารถปรับเซตค่าโช้คได้เพื่อทำการแข่งขันหรือว่าการนำไปขี่ในป่า
ก็ดูจากน้องแทนนะครับ แทนก็คือเป็นเทพเจ้าการแต่งรถอยู่แล้ว ก็จะมี CRF สี่ห้าศูนย์ RL
ครับผม
ใช่ไหมก็เป็นรถ Enduro ที่แบบเกือบๆจะแข่งขันได้นะครับคำถามนี้ประเด็นนี้ อี พี นี้เราข้ามรถ Dual Purpose ไปก่อนนะ รถที่ปรับเซตช่วงล่างได้มีอะไรบ้าง สปริงสามารถปรับ strut ได้ ปรับเกลียวได้ แข็งอ่อนสปริงได้ preload ได้นะครับ rebound ได้ หน้าหลังเหมือนกัน อันดับแรกเราได้รถมาจากศูนย์สมมุติว่าเราซื้อรถใหม่เลย
ครับเดิมๆ
ปึ้ง ซื้อมาจากศูนย์เลย เราก็ไปหาผู้เชี่ยวชาญให้เขากดเบาะสองครั้งปึ๊บปึ๊บแล้วเขาก็จะบอกว่าโอเคเยี่ยม
เยี่ยม เยี่ยมในการกดคืออะไรจุดจุดจุด question mark ครับขึ้นตรงนี้เลยนะ question mark พอเราขับขี่มาได้ระยะหนึ่งเริ่มมีประสบการณ์คราวนี้มันก็เริ่มมองหาในส่วนของ setting ในตัวรถเราต่างๆให้มันเข้ากับตัวเราแล้วว่าเอ้ยไอ้ที่มัน firm จริงๆเนี่ยมันก็มีคำถามว่ามันคืออะไรก็คือไม่เอาแบบกดแล้วมันเยี่ยมอ่ะอยากได้แบบว่าที่มันชัดเจนจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้อยากได้คำตอบตรงนี้
พี่จะบอกงี้คือรถเราเราควรจะ setting ช่วงล่างให้เหมาะกับตัวเรา อย่างสมมุติว่าตอนนี้พี่หนัก เจ็ดสิบเก้า แทนหนักเท่าไหร่
แปดสิบห้าครับ
ต่างกันเท่าไหร่ หกกิโล สมมติสมมตินะ หกกิโล หกกิโลมีผลนะกับการ set up รถต่างกันเยอะ
ความจริงแล้วรถใครรถมันอย่างเงี้ยเหมือนนักแข่งอะ
ถูกถูกต้องรถรถอ่าเราควรจะเซตให้เข้ากับน้ำหนักตัวของเรา
ถูกไหมครับ รถใครรถมัน
ซึ่งในรถส่วนใหญ่เนี่ยที่เราซื้อเราซื้อผ่านศูนย์บริการนะ เคยได้ยินคำนี้ไหมสเปคยุโรปสเปคเอเชีย สเปคอเมริกา แต่ละสเปคเขาจะเซตช่วงล่างมาไม่เหมือนกัน
เพราะว่าด้วยสรีระน้ำหนัก
ใช่ถูกต้อง
ของแต่ละภูมิประเทศอ่าเพราะฉะนั้นถ้าของผมซื้อมานี่
ถูกต้อง
ซี เอฟ สี่ห้าศูนย์ นี่ก็น่าจะเป็นสเปคเอเชียบ้านเราแหละ
เอเชีย อ่าสเปคเอเชียเนี่ยถ้าจำไม่ผิด แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า มั้งน้ำหนักน้ำหนักของเลสปริง
คือผมก็ยัง อ่าผมก็ยังอยู่ในได้อยู่บางค่ายทำรถ
อ่า ในเลงนั้นอยู่
Enduro มาก็จะมีตรงนี้ออกมาว่าเหมาะสำหรับน้ำหนักเท่าไหร่อ่า
น้ำหนักเท่าไหร่ใช่แต่ว่า ไอ้น้ำหนักที่เขามาเนี่ยมันจะกว้างๆเราก็มาปรับให้มัน
พอดีที่สุดตรงกลางที่เราที่สุด
fix กับตัวเราใช่ต้องปรับสำคัญมากอย่างที่สองเรื่องของการปรับโช้คมันจะมีปรับ preload ปรับ rebound ปรับนู่นนี่นั่นจริงๆแล้วโรงงานผู้ผลิตเนี่ยเขาก็คำนวณแล้วแหละว่าค่ากลางๆนะครับค่ากลางๆเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่สมมุติว่า preload มันมี ยี่สิบห้า คลิกจากโรงงานเขาจะตั้งมา สิบสอง หรือ สิบสามครึ่งกลางๆไว้ก็จะมีไรเดอร์บางท่านซึ่งซึ่งอันนี้ผมเคยเจออยู่ก็จะเป็นพวกมือใหม่ๆหน่อยนะครับได้รถมาก็จัดการคือมันเข้าไปหลักการเดิมก็คือไอ้กดโช้คสองครั้งแล้วบอกว่าเยี่ยมก็จะไปปรับเลยปุ๊บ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 หมุนปรับปุ๊บปุ๊บปุ๊บมัวไปหมดเลยทีนี้ขี่ไม่ได้แล้วเละเทะเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยที่เราได้รถมาก่อนที่เราจะไปปรับเซตเนี่ยขี่ก่อนนะครับอย่างน้อยสิบชั่วโมงอย่างแรกคือเรารู้จักรถก่อนแล้วอย่างที่สองก็คือให้พวกสปริงต่างๆเนี่ยมันเซตตัว
ขี่ทำความรู้จักปรับตัวกับเขาก่อนให้เขาได้เซ็ตตัวเองความแตกต่างที่สังเกตได้จากการขับขี่รถ Enduro โช้คเดิมๆที่ไม่ถูก setting กับโช้คที่ setting แล้วเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรเอาง่ายๆที่เข้าใจได้ง่ายๆ
โอ้ต่างทุกอย่างครับสมมุติว่าแทนมาขี่รถพี่เวลากระโดดตุ๊บโช้คมันก็อาจจะยัน
เพราะว่าพี่น้ำหนักน้อยกว่า
ใช่
มันมีความ
พี่เซตไว้สำหรับพี่ใช่
รับอ่ารับน้ำหนักของพี่ที่จะกดลงไป
แต่ถ้าพี่ อ่าพี่ไปขี่รถแทนที่เซตแล้วถูกต้องพี่ไปขี่รถแทนพี่ก็จะเกิดอาการล้าเพราะว่ามันแข็ง
หนึ่งก็คือเรื่องของความล้าสองเราเรื่องของการนิ่มก็คือการชกยกตัวอย่างกรณีของแทนธรรมชาติอย่างเช่นกระโดดลงมาจากเนินผมเคยขี่โช้คที่มันดึงดึงดึงถ้า set up มันควรจะไม่เป็นแบบ
มันจะดึงเดียว
ความจริงแล้วคือที่ดีคือ
ดึงเดียวใช่แล้วไปต่อคืออะไรที่มันพอดีเราเซตพอดีมันจะขี่ได้ดีถ้ามัน over ไปมันก็ไม่ดีสมมุติว่า rebound เนี่ยเราเซตหนักเกินลงไปตุ๊บสองวันแล้วยังไม่ยืดเลยเคยเห็นไหมเคยเห็นที่เขากดตุ๊บแล้วก็ แม่งเจอไปอีกสามลูกแล้วเนินอีกสามลูกแล้วตึบตึบตึบแม่งยังไม่คืนเลยยันจนแบบ
กระปุกแทบจะระเบิดออกมาแล้ว
เออมันควรจะต้องพอดีอ่ะมันถึงจะไปได้ smooth แบบนุ่มนวลหนักไปก็ใช้ไม่ได้คือคืนช้าไปก็ไม่ได้
ผมก็สรุปเลยละกันว่ามันมีจุดสังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นอาการของการขับขี่ที่เราทำความเข้าใจกับตัวรถแล้วประมาณสิบชั่วโมงอย่างพี่เล่ว่าเราก็จะรู้แล้วว่าโช้คเราเนี่ยมันมีอาการอย่างไรอย่างข้างต้นที่พี่เล่ว่าก็คือมันมีอาการสับบ้างหรือว่ามีการอาการคืนช้าบ้างหรือว่ามีอาการแข็งทำให้เราล้าบ้างเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตมันโดยการใช้งานมันก่อนเพราะฉะนั้นอันนี้เราพูดถึงเรื่อง Enduro ก่อนนะยังไม่ใช่ Motocross เดี๋ยว Enduro จะมีความนุ่มประมาณนึง
เอาง่ายๆ Enduro มันจะนุ่มกว่ามอเตอร์คอร์ส
เพราะว่าเขาต้องไปเจออุปสรรคแปลกใหม่ ไม่ได้แบบว่าโหดร้ายมากแต่มอเตอร์คอร์สทำไมถึงต้องแข็งกว่า
มอเตอร์คอร์สก็ดูเดี๋ยวมันโดดขึ้นไปเนินขนาดนั้นลงมากระแทกเพราะฉะนั้นมันต้องแข็งกว่า rebound หนักกว่าอะไรเงี้ย
เพราะมันต้องซับแรงกระแทกเยอะกว่าเยอะนะพี่
ทำงานนานกว่า
โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการทำความเข้าใจเกี่ยวกับโช้คอัพของคุณเองเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ต้องการจะ set up รถนะครับไปขี่ในแนว Enduro เนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะมีวิธีการปรับเซตในส่วนของเรื่องค่า sag นั่นเองนะครับให้ไปติดตามชมในรายการ Ride with Pro นะครับของโค้ชพี่เล่นั่นเองนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวโค้ชพี่เล่เขาจะไปทำการเซตค่า sag อย่างละเอียดให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นโมเดลน้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็การทำวิธีการต่างๆมีอะไรบ้างไปดูได้ที่ Ride with Pro ต้องขอขอบคุณโค้ชพี่เล่มากๆครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ได้ความรู้ไปอีกหนึ่ง อี พี นะครับเราก็จะมาหาเก็บความรู้แบบนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับสำหรับ อี พี หน้าจะไปเจอกับอะไรเดี๋ยวตามไปชมกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับแทนธรรมชาติคนนี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมครับไม่ว่าจะเป็นการปรับ setup โช้คหรือว่าสินค้าในการตกแต่งรถต่างๆนะครับไบเลนนะครับไบเลนพัทยา
สุดยอด
ไงครับโอ้โหเรารบกวนแล้วเราก็ต้องนะครับเราก็ต้องขายของให้โค้ชพี่เล่สักนิดนึง
เออ ช่วยกันทำมาหากินหน่อย
ครับผมเจอกัน อี พี หน้า
อู้